สามหนุ่มครับกับการร่วมงาน UNIQLO วันนี้เปิดเสื้อกัน UV เป็นยังไงบ้างครับเริ่มที่หยิ่นเลยครับก่อนเลยจ้า
ผมก่อนเลยแล้วกันนะได้ก็สนุกดีครับก็นั่นแหละ test ให้เห็นเลยว่าแบบกัน UV จริงๆ
อ่า
แต่ก็ คือถ้าเป็นตัวอื่นออกมากันผมว่ามันจะร้อนกว่านี้นะแต่อันนี้ก็แบบว่าด้วยความที่ผ้าเขาบางอะไรเงี้ยก็จะมีความแบบระบายความร้อนได้ด้วยแล้วก็กันแดดครับผมดีฮะ
จ้า อย่างวอเป็นยังไงบ้างครับวันนี้กับเสื้อกัน UV
ครับผมก็ สนุกดีครับเพราะว่า กิจกรรมสนุกมากครับ แล้วก็เราก็ได้เจอแฟนคลับอีกครั้งแล้วก็เสื้อดีมาก จริงๆผมเป็นคนแบบขี้ร้อนมากถ้าเกิดใส่เสื้อตัวหนาเนี่ยก็คือ ชุ่ม แต่ตรงเนี้ยคือชอบครับ I love เลย เสื้อบางแล้วก็กัน UV ได้ด้วย
คือมันตอบโจทย์สำหรับประเทศไทยเนาะว่างั้นเถอะมันหน้าร้อนร้อน
ใช่จะ ตอบโจทย์มากครับ ครับผม
ใช่
เออ
ใช่
อ่ะพี่พร้อมครับ
ครับก็อย่างที่บอกนะครับตอนสัมภาษณ์ข้างบนนะครับก็คือผมเป็นคนที่มีเวลาเร่งรีบกับชีวิตมากแล้วตัวนี้ตอบโจทย์คือมันสวมใส่ได้เลยแล้วมันเหมือนเราไม่ต้องมาทาครีมอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องรอก็คือใส่ได้แล้วก็ออกไปใช้ชีวิตได้เลยอย่างเงี้ยครับก็ดีมากครับก็แนะนำทุกคนนะครับแล้วก็ได้เจอพี่ๆทีมงาน UNIQLO นะครับสนุกมากครับแล้วก็ได้ทำงานกับพี่สองคนด้วยก็สนุกเหมือนกันครับ
กิจ
นานๆที
ครับ
นานๆที
เออ
นานๆที
นานๆที
กิจกรรมวันนี้มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันกับแฟนคลับด้วยเรายังไงบ้างครับกับทาง UNIQLO ที่มอบให้ด้วยกับพวกเราได้มีส่วนร่วมกับแฟนคลับด้วยครับ
โห ก็ดีใจครับที่ ได้มีส่วนร่วมกับแฟนคลับเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยคือด้วยความที่ว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันบ่อยอย่างเงี้ยครับก็ดีใจครับที่เห็นทุกคนมาแล้วก็ ทน <laughs> ทน ร้อนเหมือนกันนะครับ
เออ
ตอนแรกแบบว่าหนักใจไหมว่าเขาจัดงานแบบว่าตอนแบบบ่ายโมง
แต่ก็
ใช
เลยอะไรเงี้ย่ร้อนมากขนาดนี้
คือก็หนักใจครับที่แดดร้อนแต่ว่าตัวผมมันร้อนแรงสู้แดด ครับ
ว้าย
ไม่ที่คุณร้อนกันนี่ไม่ใช่แดดนะ ผมล้วนผมล้วนๆ
นี่ เอาเหรอ <laughs> มาเกทับอะไรกัน
เออ
แต่พอมีเสื้อมันก็ช่วยได้เนาะ
มันช่วยได้ครับ
มันก็พอจะ drop ของผมได้อยู่บ้าง
พี่ยินเนาะ
มันไม่ได้กันแดดแต่ว่ามันกันความร้อนแรงของพวกเรา
อ๋
ใช่
ผมไม่ห่านครับไม่ห่านผม
อ
<laughs>
ไม่ห่าน
เออ
ก็คือเราสามคนนี่คือร้อนแรงกว่าแดดประเทศไทยว่าไง
<laughs> ผมไม่ห่าน
ที่สุด
ก็อยู่แล้ว
ที่สุดที่สุดด้วยไม่เบรกด้วยไม่เบรกด้วย
ไม่มีใครจะเบรกอ่ะ
ก็อย่างที่เห็น
ไม่เบรกกันด้วย
แฟนๆก็ทนความร้อนแรงไม่ไหว ก็กลับบ้านไปบางส่วนแล้วจ้ะ
<laughs>
ได้เจอกับแฟนคลับเป็นไงคิดถึงเขาก็แบบมากันให้กำลังใจพวกเราเยอะมาก
คิดถึง ผมอยาก
แค่หนึ่ง
ล้นหลาม
ให้มาเยอะกว่านี้
ดีใจ
เออ
ครับใช่
ก็คิดถึงครับ ก็ได้มีกิจกรรมที่ทำร่วมสนุกกันด้วย ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเข้าใกล้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ใช่
อ่ะอยากให้เป็นแบบใครตัวแทนฝากหน่อยครับ
พี่บอกอะไรใหญ่พี่ใหญ่สุด
เสื้อผ้าดีๆของแบรนด์ UNIQLO ครับกัน UV ด้วย
ก็ฝากด้วยนะครับ ก็ดูแดดประเทศไทยครับ <laughs> คือมันควรค่าแต่แก่การใช้จริง ๆ ทุกคนไปช็อปได้ UNIQLO แล้วก็ไม่ได้มีแค่เสื้อนะครับ มีทั้งหมวก มีทั้งกางเกง นี่กัน UV แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไร
หลายสี
ปลอกแขน
มีหลายสี
แล้วก็มีหลายสีด้วย แล้วแต่ใครชอบสีไหนก็ใส่ได้กันได้หมดครับ
ใช่
ครับผม
ฝากด้วยครับ
ครับ
โอเคขอบคุณสามหนุ่มครับ